ไม่พายล่ะ
เอ้าไม่เอาลงมา
เฮ้ยน้ำน้ำมันเข้าเรือ
ฮะไอ้น้ำไม่อยากเปียกน้ำเข้าเรือเหรอ
เอาเข้า
เราถ่ายแล้วปะวะ
อันนี้ห้องพักเป็นบังกะโล
คืนละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเหรียญ
สั่งข้าวก่อนค่ะ Oh in English
คำม่วนเป็นแขวงหนึ่งของประเทศลาว อยู่ใกล้กับไทยแค่นิดเดียว มาเที่ยวลาวกัน วันนี้มาเที่ยวหาพี่สาวชาวลาว นางก็เลยพาเรามาทำกิจกรรมที่นี่ Spring River Resort ค่ะ
ถึงแล้วค่ะ Spring River Resort สวยมาก มีที่พัก
ใช่เขามีเป็นบังกะโล
เราถ่ายแล้วปะวะ
อันนี้ห้องพักเป็นบังกะโล นอนได้สองคน
เขาคืนละเท่าไหร่คะ เคยมานอนไหม
น่าจะประมาณ ยี่สิบเหรียญ
ข้างในมันมีแอร์ไหมคะ
ข้างในไม่มีแอร์จ้า
แต่มันเย็นใช่ไหม
ใช่อากาศมันเย็นแล้วห้องน้ำเราไปห้องน้ำก่อนเถอะ
ใช่ไปทางไหน
ไปเลี้ยวเลี้ยวขวาค่ะ
โอเค let's go
โอ้ยสบายดี เจ้าของคนไทยนะเป็นคนเชียงใหม่
อ๋อ
พี่อะไรนะดิกกี้
น้องบอกเป็นคนเหนือเจ้า มาแล้วค่ะถึงแล้วห้องน้ำพูดให้เหรอ
จะไปไหนกันล่ะครับ
ทีมนี้เราชิวๆนะคะ เราถ่ายรูปจนกว่าเราจะได้แล้วเราค่อยจะไปต่อค่ะ ไปทางไหนดีคะ ไปเลยค่ะ ไป คนคนนำทางคือเดินหลังสุด เจ๊จะแซงไหมเปิดไฟแล้วแซงก่อนไหมโอ้โหอันเนี้ยเราเห็นอันเนี้ย อุ้ยสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะพายเรือกันค่ะ นี่ที่พายเรือคืออันนี้น้ำใสๆเนี้ย มันแบบมันใสมาก มันเขียวแล้วมันก็แบบเห็นหินข้างล่างอะ
เดินประมาณห้าเมตรจะเห็นกลุ่มใหญ่ๆจะมีน้ำออก
ขอสัมภาษณ์หนะคะรู้สึกไงบ้างคะคุณอุลตร้าแมน สไปเดอร์แมนอะไรเนี่ย
กูเท่มากมั้งเออแต่มึงเท่จริง ๆ แต่มึงแบบมึงหล่อไงแต่กูแบบโอ้โห act มาก
เริ่มแล้วค่ะ ไปพายเรือค่ะ
ไปอ่ะ
ไหน สิบเอ็ดโมงอะไร
ไปกันต่อ
เออ ไปค่ะ let's go
ไม่พายล่ะ
เอ้าไม่เอาลงมา
เราไม่พายเราข้างบนเหรอ อ๋อโอเคโอเค เขาหยิบไม้พายมาเหรอนี่ก็ไม่บอกว่าให้เอาไม้พายมาด้วย
เอ้า โหมึงไม่เห็น
ไม่เห็นนะพูดจริง ไปเอาไม้พายก่อนค่ะ พร้อม พร้อมทุกอย่างเลย พร้อมทุกอย่างเลย พร้อมทุกอย่างเลยยกเว้นไม้พาย ไม่ได้เอาไม้พายมา อ๋อนี่ไง
เลือกก่อนเลยจ้ะ
นี่ดีกว่า นี่ค่ะไม้พาย
เอากี่อันอ่ะ
เอาสองอันดีกว่า ไปค่ะ ได้ไม้พายแล้ว น้ำใสมาก น้ำเย็นไหมก็ไม่รู้ เราสามารถขึ้นได้เลยป่ะน้องขึ้นได้เลยไหม เขานั่งกันตรงไหนวะเนี่ยหรอ
ผู้ประสบภัยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยเธอมีพอมีไอไอเสื้อชูชีพนี้แล้วมันดูแบบ รัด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 อะ
เฮ้ยน้ำน้ำมันเข้าเรือ
ฮะ ไม่น้ำไม่อยากเปียกน้ำเข้าเรือเหรอ
น้ำเข้าเรือ
เปลี่ยนคันได้ไหม
มันมีรูอยู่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 ตรงกลางเหรออยู่ไหนอะรูไอ้ที่มันปิดอะที่มันมีจุกปิดอะ
มันไม่มีจุกอะ
ทำไมไม่มี
เธอเราสายเธอมาเลือกคันก่อน
น้องน้องน้องลงลงก่อน
ลงไปไหนอะลงไปท่อนไม้เหรอเดี๋ยวเราจะไปรอที่ท่อนไม้แล้วเธอมารับเรานะ โอ๊ย เรือรั่ว ขอเปลี่ยนคันก่อน
เกมไม่เห็นรั่วเลย เธอเธอเธอลงก่อน
อันนั้นคือรองเท้าเราเหรอที่มันเลอะดินอะ
เท้าเธอนั่นแหละ
ไปค่ะ เธอพายคนเดียวเธอเหนื่อยไหม เราต้องช่วยเธอพายไหม
พายฝั่งไหนวะ
ร้อนมากค่ะสิบเอ็ดโมง
พายเรือกันจนแขนล้าแต่บอกเลยนะว่าวิวสวยมาก น้ำใสเห็นรากไม้ข้างล่าง ถ่ายรูปมุมไหนนะก็สวย
พายเรือเสร็จแล้วค่ะ โอเคไหมอะ
มานี่เดินขึ้นนี่เออ
ไม้พายไปเก็บ
เอา ใช่ต้องเอาพาย
เวลา เที่ยงครึ่ง เราพายเป็นชั่วโมงครึ่งอะ
ไหนถ่ายรูปกล้องใคร
นู่นไงอยู่ตรงต้นไม้เห็นปะ
มันไม่เห็นเรือดิ
อันนี้มีฟุตเก็บไว้เต็มเลยว่าเราพายจริง
ทางรีสอร์ทก็มีร้านอาหารด้วยนะพวกแกทำกิจกรรมเสร็จก็ไปหาของกินกันได้เลยไอ้เขาถึงกับต้องใส่แว่นเพื่อดูกิจกรรม
เราว่ายน้ำเลยเหรอครับ
มีครับหลังครับติด
พายเรือเสร็จแล้วค่ะกำลังจะมาหาอะไรกินค่ะมาดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรกินบ้าง เอา สั่งข้าวก่อนค่ะ ทุกคน Oh in English
เป็นอังกฤษหมดเลยเหรอ
อังกฤษหมดเลย
ไม่เป็นไรพอได้อยู่
Um small water one please
small
เอากินไอติมก่อนดีกว่า
น้ำเปล่า
ไอติมก่อนค่ะ
ไฟไฟไฟพยาป๊อกป๊อก
ไป แยกพะพยาปอก
อ๋อเดี๋ยวไปฉี่แป๊บ
เธอแล้วเธอก็เอาไปด้วยไหมอ่ะไม่เอาไปเหรอ มาละลายดิ
อันหนึ่ง
ห้องน้ำไกลมากเดี๋ยวกินให้นะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอาหารที่สั่งไปนะ เพื่อนๆกดติดตามไว้รอเลยจ้า ฝากติดตามเราด้วยนะ ช่องสมาแก๊ง Channel